เป็นที่เรียบร้อยก่อนคือฮับสิ่งฮับปอนกันเสร็จก่อน ตอนนี้ตั้งลุ่ม ไปใจครับ ครับ ขึ้นมาแล้วก็ลงไปแล้วก็คนที่อยู่ข้างๆขยับไปทางกลางมันครับเนาะแปลงหอบน้ำกลางไว้ข้างหนึ่งเดี๋ยวจะได้
เอาไปห้องดีๆ
เจ้าภาพต้นกฐินเนาะ ค่อยๆนำขึ้นมาตามประตูข้างกลางวิหารเนาะแล้วก็มาประเคนหลวงพ่อแล้วก็เอาต้นของท่านกลับไปไว้ที่เดิมเด้อ นะประเคนแล้วแล้วก็กลับเอาต้นของท่านไปไว้ที่เดิมเด้อ
ครับ
นะมันจะได้เป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ
เดี๋ยวฟังเอาไปเลยขอไม่ย้ายลบเนาะย้ายลบเอาไอ้ลบกลับไปเลย เอานี่คณะสัตยาบ้านหอแตเนอเอากำเลยกำเลยไปเลยกำเลยกำลงไปเลย กำลงไปเลย นี่ของควายของแม่ครอบครัวของแม่ยายเย็นหนมนโทเอามาย้ายไอ้กำลงไปเลยลงกำไปเลย ไปเลยไปให้กำกัน เดินไปเดินไป เอาตี
ท่านประเคนแล้วก็เอากำลงไปเลยเด้อนะเอาลงไปเลยลงไปเลยนะไปให้กรรมการไปไว้ตั้งลุ่มไปนะ
ไป นะ ไม่ต้องนั่งไม่ต้องนั่งไม่ต้องนั่งไปเลยเด้ออันนั้นชมพู่เนาะไอ้สมคิดเทวีเนาะมา
ท่านประเคนแล้ว
ไอ้พ่อสมบูรณ์เจอกันเนาะ อาณาครอบครัวพ่อคิดแม่นัทนายนาออกไปเลยไปให้เตะกำการทุกพลังเลยเด้อ นี่ก็เจ้าพ่อเถนแม่เพ็ญศรีพระราธาเนาะ ไม่เลี้ยงดาว ดวงดาวนายธดาเนาะน้องสาวพัชกีราพระราธาพ่อกัลยาณมิตรเนาะ ไอ้นะประแดงประแดงประคอง <laughs> คณะทาคนวัชรินทร์ประธาคนไรจันจิราประเทศคนยงทินเทเวอร์เนาะ คนพระเจ้าว่าคนค่อยคนพระเจ้าคนประกายดาวเนาะพระราธาอนุโมทนาสาธุสาธุ ก็ คนในธัญญาธรโคชนินพ่อครอบครัว นายอนุกรกานรงค์นายทัศพรศรีวราพร้อมด้วยอาจารย์บุคลากรคณะครุศาสตร์สำนักงานการคลังหน่วยตรวจสอบภายใน ครูโรงเรียนสาธิตแผน แผนกอนุบาล มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางไป ครอบครัวคำปนแก้วพร้อมด้วยเพื่อนเพื่อนนอทิพโลนั่นไปได้ยินน้อยๆเลยขออนุโมทนาสาธุ สามมาเข้ามาข้ามมาครอบครัวในเหินสมเดินครอบครัวแจ่มวิถีเลิศเนาะร่ำรวยร่ำรวยเป็นคนดีคนนายเด้ออันนี้ครอบครัวเนาะผอ.วิทยาโสนสริโกน คุณครูเอฟออนใจแก้วพร้อมด้วยกัลยาณมิตรผู้มีจิตศรัทธา10,099 บาทขออนุโมทนาโดยเด้อ ไป ว่าตรงนี้นะโอเคนะ ครอบครัวพ่อบุญยังแม่สมพรขัตยศ พันจ่าเอกนเรศคำวง และคุณหมอพระนิดาขัตยศพ่อคณะศรัทธาบุญกฐินทุกผู้ทุกคนเนออนุโมทนาตัวเองเนอเอาไปข้างล่างเลย เอาครอบครัวแม่ยายสมแก้วริมพลและญาติมิตรผู้มีจิตศรัทธาเราร่วมทำบุญในครั้งนี้พ่อกับคนกูล พัทยาเคอินตะเนาะขออนุโมทนาสาธุสาธุ นะ ไปบ้านห้ามมาไปบ้านประกาศไม่รู้นะ นายกฤษณะธาราศิระภาคนะครับและเพื่อนๆขออนุโมทนาเนื้อสาธุสาธุเนาะ ครอบครัวพ่อ เจริญแม่บุญง่ายนะพ่อกับนายณรงค์ฤทธิ์ พุทธสอนเนาะ ครอบครัว อันนี้ลั่นโบโมบายนายจตุพลเทวปัญโย ลูกไผ่บาหูเนี่ย ไปนี่มาพอไปปิด แม่ลำจวนตะศรีคุณพงศ์สะพัดริอัครพงศ์เนาะคุณนรินยานวลสมคุณณัฐพลผลพลอินทวางวรนันเมรินราอัฏฐทเวกินางสาวประภาวีใจบน คุณนนทพัฒน์โจนะวัดถวายบรรณขออนุโมทนาโจ คุณบรรณมานิตรวยต้องรัศมีอัฏฐโชติและเพื่อนๆบริษัทวิศวะไทยจำกัดปฐมธานีอุทิศเจ้ากรรมนายเวรเนาะ อันนี้เขาพออย่าง นายกฤษณะธาราศิระภาคและเพื่อนๆขอทุกโมทนาสาธุสาธุ อันนี้เนาะเอาครับไปแล้วเอาแบบกันแล้วเนาะโอเค ยอดกฐินนายไกรและนางวนิดาเตชะราชพ่อกับนายกันตพัฒน์พร้อมด้วยเพื่อนๆขออนุโมทนาสาธุสาธุเนาะ บริษัทบ บีพีซีเซรามิกเนาะคน ไอ้คน หน้าพวงเพชรเนาะ ขออนุโมทนาครอบครัว ไดยนาจังใหม่ พรศาสตร์ตอนเนี้ย เอาแต่ท่านครับอุทิศให้ก็เปลี่ยนเนทเอเวนายนาเนาะ ขออนุโมทนาสาธุครอบครัวธรรมนนท์แม่กล้ากาดแรงหนอกลายเนาะขออนุโมทนาโดย มา นี่แหละครอบครัวของคุณครูสัญญาคุณครูปณิตาศรีสมุทรร่วมด้วย ครูและบุคลากรศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันวิทยาลัยอาชีวศึกษาลำปางและ ครูและบุคลากรวิทยาลัยเทคนิคนครลำปางขออนุโมทนาสาธุสาธุ ก็ขออนุโมทนา นางสุริยา นางชนิดาสุภาพร้อมด้วยครอบครัวขออนุโมทนาสาธุสาธุเนาะ ก็ชิดแม่สุสนธยาสุภาพร้อมด้วยครอบครัวระวังนะปนันนะปุ๊บ ครอบครัว อาชูใจกิติศักดิ์พร้อมด้วยครอบครัวเนาะสาธุ ครอบครัวคุณวิภาเตตันคุณวุฒิพงศ์ปรีชาชัยวิทย์คุณสุนีตื้อตันพร้อมด้วยครอบครัวอุทิศให้พ่อกำนันไพบูลย์ตื้อตันอนุโมทนาโดยอันนี้ บ่ไม่เป็นไม่ได้เขียนเฮ้ยเขาอยู่ที่ใจเขาเนี่ยครอบครัวแม่จันตาจันวนะบางกอกขาเนื้อขออนุโมทนาโดยเนาะ ครอบครัวผู้หญิงไอ้ผู้หญิงอ่ะผู้ใหญ่จารุณีคุณเกรียงไกรอินถานสจิระนันท์พิสกลนส เดี๋ยวบอกยาวๆนสมสทสป64อุทิศให้แม่ยายคำแปง เทพทองยายล่ามนไทยตาคำยายมาลามาพร้อมกับปอเสามาถวายบันนี้เน้อโอ้เด็ดเด้อ หมวดที่หนึ่งสาธุสาธุ ยอดกฐินครอบครัวหลวงจันทร์เด้อขออนุโมทนาเด้อเนาะ โอ้วันเวทรวมเจ้าภาพกทมเนาะ รถ เต้นรถมือสอง นี่ก็เต้นรถมือสองมาทางขออนุโมทนาโดยเนาะนายธวัชชัยนางเครืออุสุขะนายอนุวัฒน์นายวรวัฒน์สุขะนางสาวเพ็ญวิภาศรีพุทธาน้องวันใหม่เนาะขออนุโมทนาโดยเน้อ ฮะ ใช่ป่ะ อ๋อพ่อไอ้ครอบครัวของพ่ออะไรผู้ช่วยอารามพ่อเอาแม่สายพรมูลฐาเนาะและพ่อครอบครัวเน้อท่านนายพจนานางกยรัตน์โดยเนาะขออนุโมทนาเด้อ คณะสัทธานายนพรัตน์ทองเปลวพ่อครอบครัวอนุโมทนาโดยสาธุสาธุนะ ครอบครัวแม่ออนโอมาวิทยาขจรศาสตร์พร้อมด้วยครอบครัวคุณแม่ดวงเยาวดวงคำพ่อครอบครัวนายธนากรศรีราวงศ์ ครอบครัวนางเสน่ห์เปงถาพร้อมด้วยและเจ้าหน้าที่และคนไข้โรงพยาบาลเกาะคาขออนุโมทนาสาธุสาธุนะ ศรัทธานำโดยร้อยตำรวจเอกสายันมณีแก้วและครอบครัวตลอดถึงญาติพี่น้องและลูกหลานขอที่ถือไว้ให้พ่อปันมณีแก้วและเจ้ากรรมนายเวรสาธุนะ ไอ้ ครอบครัวแม่ยายแผ่นแก้วสุภา มาไอ้ร่วมทำบุญนั้นนี่ขอสุมาไอ้ขออนุโมทนาด้วยสาธุสาธุเนาะก็ทับแม่นวลตาจามมาลีบ้านหนองน้อยเจ้าของกาดแรงหนองลายเนอะใครจะไปซื้อข้าวของเนอะ ไอ้พนักงานทางไอ้
ครับหัวหน้ากรรมการตั้งร่วมตั้งก้านพอด้วยครับเนาะจะต้องต้นคาลงไป
ส่วนจำกัดโรงเรียน ราชกรเนาะขออนุโมทนาเด้อ
ช่วยกันพอใจนะครับเนอะ
รวมเพียงคนรักลายเนาะไปเนี่ยไอ้ตัวแทนของสลาพัฒน์เนาะไอ้ในของอา มาไม่เกี่ยว ขอแม่พอประตาตอนในหลวงกัดราศีเนาะมาเด้อ